สวัสดีครับ วันนี้วันที่
ที่เท่าไหร่อะ6 6เหรอ
6/6/2021
6มิถุนา
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ Mock ค่ะ
ครับผม อันนี้คืออาจารย์นกกับอาจารย์ Mock นะครับ ผม Mock นะครับ จากมหาวิทยาลัย ชื่อดังแห่งหนึ่ง ย่านฝั่งธนครับ ส่วนอาจารย์นกก็ มาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในภาคเหนือ กว้างขนาดนั้นเลยนะ
ตอนบน
ภาคเหนือตอนบน อยู่ริมเนินเขาอ้าวมันก็เหมือนกันทั้งสองที่เนาะแต่ภูเขาของเรามีของดีหลายห่อใหญ่ ๆ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังจากความทรงจำไม่ได้เปิดเอกสารอะไรดูนะ ดังนั้นข้อมูลมันอาจจะไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องทั้งหมดนะ ขออภัยด้วยแต่พูดจากความทรงจำว่า ถ้าจะถามว่าเรื่อง online learning เนี่ย มหาลัยต่างๆ เขาไปถึงไหนกันแล้ว อันนี้คือถามด้วยความอยากรู้อยากเห็นเฉยๆนะ เริ่มจากเอางี้ดีกว่า เมื่อนานมาแล้วตั้งแต่ปี 2008 อะไรพวกนี้เนี่ย ก็คือต่างประเทศเขาก็มามี MOOC กันมาใช่ไหม
ค่ะ
แล้ว MOOC มันก็โด่งดังมาตอนปี 2011 ที่เกิด Coursera เกิด Udacity ขึ้น อาจารย์สแตนฟอร์ดลาออกไป 3-4 คน แล้วเขาก็คุยกันว่าเอ้ยระบบมหาวิทยาลัยจะเจ๊งหรือเปล่า คนจะสอนเก่งจะลาออกไปทำ MOOC กันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะ ปรากฏว่าผ่านมานาน 10 ปีก็ มหาลัยต่างๆ ก็ยังไม่ได้เจ๊งเพราะ online learning เท่าไหร่ มันจะไปเจ๊งก็เพราะสาเหตุอื่นซะมากกว่า แต่เรื่องของเรื่องคือพอมาในยุคโควิดนี่มันก็ไม่เกิดคำถามขึ้นอีกรอบหนึ่ง แต่เรื่องของเรื่องคือตั้งแต่ก่อนโควิดเป็นต้นมา เราก็ได้เห็นมหาลัยหลายที่ในเมืองไทยเนี่ย ปรับตัว เข้ากับเทคโนโลยีการเรียนการสอนที่เปลี่ยนแปลง เริ่มจากอันนี้เลยที่ได้ยินมาเรื่องแรกเลย มหาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเขาจับมือกับ SkillLane ทำหลักสูตรปริญญาโทออนไลน์อ่ะ ก็คือใครสมัครมาเรียนปริญญาโทก็ได้นะ เรียนออนไลน์ได้ปริญญาจริงๆด้วย อันเนี้ยรู้สึกจะเป็นที่แรกเลยมั้งที่ได้ยินแบบเป็นข่าวใหญ่โตครับ แต่ว่าจะเป็นที่แรกจริงๆเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ค่ะ
มหาลัยอื่นที่อาจจะมีเรียนออนไลน์ก็บ้างก็แบบอาจจะเปิดแบบไม่ได้จริงจังอะไรเท่าไหร่อ่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นระบบภายในเป็น LMS ของภายในที่เปิดให้อาจารย์ใช้กับนักศึกษา
พัฒนาบุคลากรนะครับซึ่งจริงๆบางมดจะมีมาตั้งนานแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ 2015 ใช่ไหมที่ทำระบบ online learning ให้กับศูนย์เสริมสร้างการเรียนรู้และการสอน เราก็ใช้ในการฝึกอบรมอาจารย์กันภายในเล็กๆน้อยๆแต่ว่ายังไม่มีอ่ะที่เปิดให้คนทั่วไปเข้ามาเรียนนะ คราวนี้หลังจากที่ได้ยินข่าวเรื่องธรรมศาสตร์ทำไปเนี่ยก็ไม่ได้ติดตามอะไรเท่าไหร่เลยนะว่าที่อื่นมีที่ไหนบ้าง แต่มันมี effort ส่วนกลางของประเทศที่ทำระบบไทย MOOC ขึ้นมา ที่ว่า ใครอยากจะเรียนคอร์สอะไรก็มาเรียนได้แล้วไทย MOOC เนี่ยเขาก็ไปชวนอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆ มาสอนคอร์สแล้วก็
ใช่
ทำคอร์สอยู่บนระบบไว้
มีหลายมหาวิทยาลัย
รวมถึงบางมดด้วยก็มีอยู่ที่นั่นด้วย
เยอะค่ะ
ที่อื่นๆก็มีเยอะแยะ
ได้ลองไปเรียนแล้วเหมือนกัน จริงๆไทยมุกนี่ไม่แน่ไม่คือประวัติศาสตร์ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรเกิดก่อนแต่ว่าไทยมุกกับจุฬามุกเขาไม่ได้อยู่ไม่ได้รวมกันนะคะ
ไม่ใช่ครับจุฬามุกจุฬาเขาทำของเขาเองเลยเขาเก่ง
ค่ะ จุฬามุกเขาจะแยกออกไปแต่ว่าถ้าเป็น CMU มุกของมชเนี่ยจะรวมกับไทยมุกอยู่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะมีคอร์สของ CMU ที่อยู่บนไทยมุกเยอะแยะเลยแล้วก็เขาก็มี CMU มุกของเขาแยกออกมาด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่ CMU ก็มหาลัยเชียงใหม่นะครับก็จะมีที่แยกออกมา ซึ่งมชนี่เขาทำจริงจังมากเปิดเป็นวิทยาลัยการศึกษา
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
CMU Lifelong Education
CMU Lifelong Learning ก็คือมีคอร์สที่แบบว่าเข้าไปเรียนหาความรู้ประดับบารมีอะไรไปเรื่อยๆได้ certificate ก็ว่าไป
ใช่เลยค่ะ
แล้วมันก็จะมีแบบว่า อีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่ online learning อย่างเดียวอ่ะก็คือไปเรียนลงสมัคร
เป็นเรียนร่วมค่ะ
เรียนร่วมกับ
ใช่ กับนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเลย
นักศึกษาได้เลยคือคุณจะเป็นลุงอายุ
แต่ว่า
50-60 ก็ไปเรียนกับนักศึกษาเด็กๆได้นะ
นัก
หรือคุณจะเป็นนักเรียนม.5 ม.6 ก็ไปเรียนร่วมกับนักศึกษาได้นะ
ไปลองเรียนได้ แต่อันนี้ต้องเข้าไปเรียนในคลาส
อันนี้คือช่วงก่อนมีมาตั้งแต่ก่อนโควิดอ่ะก็คือเข้าไปนั่งเรียนในห้องเรียนจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ต้องเข้าไปนั่งเรียนในคลาสลงทะเบียนเหมือนนักศึกษาปกติ มีหน่วยกิตสะสมหน่วยกิตได้
ซึ่งอันนี้นะลองมานั่งคิดดูว่าเฮ้ยแล้วมหาวิทยาลัยชื่อดังทางด้านเทคโนโลยีทางด้านฝั่งขวาของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะเฮ้ยเราก็บอกเราก็มีเหมือนกันให้คนเข้ามาอะไรนะไม่ถึงกับเรียนร่วมกับนักศึกษาเราหรอกจะมาปนกันทำไมที่มันเบียดเสียดก็จัดหลักสูตรพิเศษสำหรับอุตสาหกรรมสำหรับบริษัทต่างๆนะมีทั้งเรียนออนไลน์ก็มีเรียนไปสอนที่บริษัทเลยก็มีนะ
อ๋อสับ อันนั้นน่าจะเป็นหลักสูตรอบรมระยะสั้นมากกว่า
ครับบางทีมันก็ระยะสั้นต่อเนื่องกันหลายปีนะได้เงินได้ทองมาเยอะแยะเหมือนกันนะ
อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญกว่าเงินทองก็คือทางภาคอุตสาหกรรมเขาก็ได้ประโยชน์ทางด้านองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากเลยมันมีประโยชน์จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมจริงๆคราวนี้ก็มีคำว่าแต่ก็คือสมมุติว่า
สำหรับคนกลุ่มหนึ่ง
คุณเป็นเสี่ยขายผ้าที่พาหุรัตน์และอยากจะเรียนรู้เรื่องเทคนิคการทอผ้าสมัยใหม่อย่างเงี้ยนะอยากจะให้พนักงานตัวเองน่ะซึ่งมีอยู่ประมาณ 7-8 คนเนี่ยไปนั่งเรียนไอ้เทคนิคใหม่เนี้ยแล้วเขาเกิดรู้ขึ้นมาว่ามีอาจารย์บางมดที่เชี่ยวชาญเฮ้ยทำไมพูดชื่อมหาลัยมาวะ เป็นชื่อย่านไม่ใช่ชื่อมหาลัย มีอาจารย์ที่เชี่ยวชาญเนี่ยอยากจะไปเรียนทำไงครับก็เราไปดูสิว่าบริษัทใหญ่ๆเขาก็มาทำข้อตกลง MOU กับมหาวิทยาลัยแล้วก็
จัดเวิร์กช็อป
จัดคอร์สได้
อืม
แบบเฮ้ยถ้าตูเป็นร้านขายผ้ามีพนักงาน 7-8 คนเขาคงไม่มานั่งนัดอาจารย์นัดคณบดีมานั่งทำ MOU อะไรกันหรอกวะ คือทำยังไงยังไม่รู้เลยต้องให้นิติกรตรวจสอบสัญญากว่าจะเบิกเงินได้กว่าจะส่งเงินโอ้ มันอาจจะง่ายก็ได้นะแต่เราไม่รู้แต่คนอื่นเขาจะรู้ได้ยังไงว่าจะมารับประโยชน์ที่มีอยู่มหาศาลของสถาบันการศึกษาชื่อดังแห่งนี้ยังไงเนี่ย ไม่รู้หรอกใจเขาก็คงคิดว่าคงไม่มีทางอ่ะเขาสำหรับบริษัทใหญ่ๆเท่านั้นละมั้งรัฐวิสาหกิจใหญ่ๆเท่านั้นละมั้งถึงจะไปเรียนกับอาจารย์พวกนี้ได้หรือไม่ก็ต้องสมัครเข้าไปเรียนส่งลูกส่งหลานไปเรียนปี1ปี2ปี3ปี4ตามปกติใช่ไหม ใครก็จะมานั่งเซ็น MOU กันทุกงานเหรอก็คือกลุ่มนี้เขาก็ถือว่าซวยไปครับเสียใจด้วยนะเธอไม่ได้รับประโยชน์จากเราหรอก ก็ชื่นชมเราไปแล้วกันแต่มันเรียนด้วยกันเนี่ยมันก็ของสูงแม้ปองต้องจิตนะต้องไม่คิดปีนป่ายจะได้หรือ ยากเหลือเกินหรือเปล่าหรือมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราไม่รู้วะ เท่าที่รู้คือมันยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะ แต่ในขณะที่โรงงานผลิตจิ้นส้มแล้วกันที่เชียงใหม่เขาอยากจะเรียนรู้เรื่องเตาเผาจิ้นส้มหรือแพ็กเกจสมัยใหม่เนี่ยสมมุติเล่นๆแล้วกันแล้วมันมีสมมุติว่ามันมีคอร์สนี้ใน CMU MOOC ซึ่งจริงๆก็ไม่รู้มันมีหรือเปล่านะครับยังไม่ได้ไป search ดู
มีแต่คอร์สอาหารล้านนา
ถามว่าเขาจะต้องไปติดต่อรองอธิการคนไหนครับเพื่อที่จะทำสัญญาข้อตกลงอะไรกันว่าไป คำตอบคือไม่ต้องครับไม่ต้องไปคุยกับพวกผู้บริหารระดับสูงอะไรมันยุ่งมันไม่ต้องเสียเวลาเข้าเว็บไซต์ไปลงทะเบียนจ่ายตังค์เรียนได้เลยหรือบางทีก็ไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยซ้ำไปก็เรียนได้เลย เนี่ยมันดีขนาดไหนที่มีสิ่งนี้อยู่ในโลก หรืออยากจะเรียนเรื่องเทคโนโลยีโดรนเพื่อการเกษตรก็เห็นคอร์สที่แม่โจ้เปิดก็มาลงทะเบียนได้เลยมา
เขาก็จัดอบรมเป็นรอบๆนะคะ
อันนี้เขาจัดเป็นรอบๆครับ
ไม่แน่ใจว่ามีออนไลน์หรือยัง
แต่ไม่แน่ใจมีหลักสูตรออนไลน์ที่เข้าไป ลงทะเบียนแล้วเรียนได้เลยหรือเปล่าเนาะ
มีมุกอยู่แต่ไม่แน่ใจว่ามีเรื่องนี้หรือเปล่าแต่
อันนี้ยังไม่แน่ใจ
มีเรื่องเกษตรหลายเรื่องอยู่ใช่
ของแม่โจ้ยังไม่แน่ใจ แต่ของเชียงใหม่นี่เขาทำให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายมากซึ่งในระยะยาวเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าผู้คนก็จะรู้จักที่นี่ครับคือผู้คนเขารู้จักมช.มาตั้งนานแล้วใช่ไหมเป็นมหาลัยชื่อดังที่สุดในภูมิภาคเนี้ย แต่ว่ารู้จักในฐานะที่ว่ามันเป็นที่ที่
สวยค่ะ บรรยากาศดี
อยู่รอบอ่างแก้วบรรยากาศดีนักศึกษามาเรียนกันหน้าตาสดใส แต่เดิมก็คงไม่ได้รู้จักในฐานะที่ว่าแล้วคนทั่วไปจะมาได้ประโยชน์อะไรจากมหาลัยนี้หรอ แต่ปัจจุบันก็คือสามารถคิดได้ว่าถ้าอยากจะเรียนเราก็ไปเรียนได้เลยน่ะ มีคอร์สอะไรบ้างก็มาเปิดเว็บดูแล้วก็ลงทะเบียนเรียนได้เลย นี่เป็นประสบการณ์ที่เขาได้จากมหาลัยแห่งนี้
ลงทะเบียนเรียนง่ายมาก ลงทะเบียนเรียนก็ง่ายมากด้วย
ใช่ แล้วต่อไปความรู้สึก perception ของเราก็คือว่าที่นี่มันมีประโยชน์ต่อทุกคนน่ะมันไม่ใช่มีประโยชน์ต่อช่วงอายุที่เรียนปี1ถึงปี4อย่างเดียว
ของ ของ CMU MOOC เนี่ยนะคะ เนื่องจากมีประสบการณ์โดยตรง เพราะว่าเรียนมา 2-3 คอร์สแล้วก็คือตั้งแต่ตอนสมัครแล้วค่ะ ถ้าเราเป็นศิษย์เก่าก็คือเขาจะมีข้อมูลเราอยู่ในระบบแล้ว
ไม่ต้องกรอกใหม่จริงอ่ะ
ใช่กรอกรหัสนักศึกษาลงไป
เขาดู matching ที่เลขบัตรประชาชนใช่ไหม
ค่ะ กับรหัสนักศึกษาใช่
ครับ
ถ้าเป็นคอร์สที่ต้องเสียค่าสมัครเนี่ย เหมือนจะมีส่วนลดด้วยสำหรับศิษย์เก่า
เออเจ๋งไหมล่ะเรียนที่นี่แล้วเรียนได้ตลอด
ค่ะ
กลับมาเรียนใหม่ได้ตลอด
นี่ค่ะ
เขาทักทายเรา ผมมองว่ามหาวิทยาลัยใดก็ตามในเมืองไทยที่รู้ตัวและสามารถปรับตัวให้เป็นประโยชน์กับคนหมู่มากได้ก่อนมหาวิทยาลัยนั้นก็จะได้เปรียบได้เปรียบนี่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความได้เปรียบในทางธุรกิจที่ว่าจะไปกดขี่มหาลัยอื่นเลยนะแต่หมายถึงว่าได้เปรียบในแง่ที่ว่าเรามีโอกาสทำประโยชน์ได้ก่อน ผู้คนไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาทั่วไปเด็กเล็กๆผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าของธุรกิจหรือผู้บริหารประเทศเวลาเขานึกถึงว่าที่ไหนที่จะให้ประโยชน์กับเขาได้บ้างเนี่ยเขาก็จะนึกถึงสถาบันนั้นก่อน แต่ที่ไหนที่มันเข้าไปเรียนยากเหลือเกินมีระบบที่เราต้องนั่งนัดกันทำ MOU เป็นเคสไป ต้องเข้าพบอธิการเข้าพบรองอธิการเป็นเรื่องเป็นราวแค่จะคอร์สเดียวนี่ประชุมกันบ่อยนานกว่านั่งเรียนอีกมั้ง ระบบถ้ามันเป็นแบบนั้นแล้วก็เชื่อได้เลยครับว่าคนเขาจะเริ่มไม่คิดถึงแล้วล่ะเพราะมันมีที่อื่นที่ให้คิดถึงมากกว่า
จริงๆเดี๋ยวนี้
หรืออย่างจุฬาเงี้ยที่เรียนแบบพรีเมียมเลยนะจุฬามุกอะครับ
ค่ะ
เขาเหมือนแบ่งเป็นสองอะไรนะสองขาขาที่เป็นการกุศลน่ะคือให้เรียนฟรีกับคนทั่วไปอะ
ใช่
กับขาที่เป็น CMU MOOC Archive อะครับที่จ่ายตังเรียนอะแพงด้วย
CU เปล่า
CU ขอโทษที CU MOOC Archive เอาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อไส้อั่วก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถ
ครับระวังวอคราวนี้ถ้าเรามาดูในอีกแง่มุมดูบ้างนะ สำหรับมหาลัยที่แบบ ยังไม่ได้ถึงกับมีชื่อเสียงโดดเด่นด้านมุกที่เป็นสาธารณะสำหรับ ให้ผู้คนมาเรื่องเรียนกันเนี่ย ก็ เขาก็มี ความพยายามในการสนับสนุน ให้อาจารย์ของตัวเองเนี่ย สามารถสอนออนไลน์ได้ง่ายขึ้น ได้อย่าง อุปกรณ์พื้นฐาน มีเพียงพอเนี่ย ถ้าเรามองภาพรวมอ่ะเราจะเห็นว่าในสมัยก่อนนะเวลาถ้าบอกว่าอัดคลิปวิดีโอการสอนเราก็จะนึกถึงว่าอาจารย์เขาก็จะไปจองสตูดิโอที่
ที่ไอที
หน่วยงานภายในสักแห่งหนึ่งนะของมหาวิทยาลัยมีห้องสตูดิโอมีกล้องถ่ายวิดีโอมีเจ้าหน้าที่โสตทัศนศึกษาจัดทำวิดีโอการสอนให้
ใช่
คือจะบอกว่าผมว่าเทรนด์ในปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากอันนั้นแล้วยังไงนะครับอาจารย์นก
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ย
ปัจจุบันก็คืออาจารย์น่าจะสามารถอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ทำวิดีโอการสอนได้ด้วยตัวเอง
ใช่ไหมสมมุติว่าจะสอนเคมีเนื้อหาสั้นๆตรงนี้15นาที แล้วฉันจะเดินทางไปมหาวิทยาลัยทำไม
ค่ะแล้วทุกคนก็มีโทรศัพท์มือถือที่สามารถใช้เป็นกล้อง
ในยุคโควิด เออ
ถ่ายรูปที่แบบคุณภาพดี เออ
เออจ้ะ
อุปสรรคเยอะจริงๆเลยปั่นจักรยานเนี่ย ทั้งรถทั้งหมา
เปิดไฟไว้ด้วยนะ ในส่วนนี้เนี่ยผมว่าถ้ามันมีหน่วยงานที่แบบไปนั่งศึกษาดูแบบภาพรวม big picture ของมหาลัยในที่ต่างๆในประเทศก็น่าจะดีเหมือนกันนะอยากจะรู้เหมือนกันว่าที่ไหนเขาแบบสนับสนุนการสอนออนไลน์ของอาจารย์ยังไงบ้างที่ผมเห็นก็คือเห็นแต่จาก Facebook ของคนรู้จัก ซึ่งอันนี้ก็เอ่ยชื่อ สถาบันได้เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องดีที่เราชื่นชมอ่ะ ก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเคยคิดอยากจะเสนอสถาบันการศึกษาหลายแห่งให้ทำแล้วก็คือจัดเซตการสอนออนไลน์อ่ะแบบถ้าในไอเดียผมคือแบบมินิมอลเลยนะไม่ต้องของเยอะของ basic มากๆจัดไว้เลยเป็นเซตสมมุติว่าสถาบันเรามีอาจารย์1,000 คนเราจัดเซตเนี่ยไว้10เซตหรือ20เซตก็พอไม่ต้องถึง100เซตด้วยแล้วมาแบ่งกันใช้แบ่งกันไปลองใช้ถ้าใช้แล้วชอบอ่ะก็ไปซื้อไว้ใช้เอง ถามว่าเอาเงินที่ไหนซื้ออันนี้ก็แล้วแต่นโยบายของแต่ละที่ไงบางที่อาจจะบอกอ้าวเงินเดือนอาจารย์สูงแล้วเอาอาจารย์เอาเงินเดือนไปซื้อเองไงเอาตัวอย่างมาให้ดูแล้วนี่ไงก็ได้ หรือบางที่อาจจะบอกว่าเอ้ยสั่งซื้อกับทางมหาวิทยาลัยเราซื้อยกโหลถูกกว่าอย่างนี้ก็ได้ บางที่อาจจะบอกว่าโอ้อาจารย์ถ้าเกิดว่าอาจารย์มี commitment ว่าจะสอนออนไลน์อย่างน้อยกี่คอร์สกี่คอร์สอะไรเงี้ยภายในช่วงปีนี้มหาลัยจัดเซตนี้ให้ฟรีเลยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันหรือมหาลัยช่วยออกครึ่งหนึ่งนะก็น่าจะเป็นโมเดลที่ดีนะ
จริงๆมหาลัยหลายๆที่เขาก็น่าจะมีอุปกรณ์ให้อยู่แล้วนะคะมีอุปกรณ์
มีอะไรนะ ใช่แต่ไม่ต้อง
เซตพวกเนี้ยค่ะ
แต่นึกออกมาไม่ใช่อุปกรณ์อันนี้มันไม่ใช่แบบสตูดิโอหรูๆนะแต่คืออุปกรณ์ที่มันง่ายๆราคาหลักพันน่ะที่เหมือนกับว่าถ้าเกิดอาจารย์ใช้แล้วชอบอ่ะอาจารย์ไปหาซื้อเองใช้ที่บ้านได้อ่ะ ที่ความคิดของผมก็คือ1ภาควิชา1เซต หรือ1คณะ1เซตหรือ1คณะ2เซตอะไรอย่างเงี้ยทุกคนได้สัมผัสแต่ไม่จำเป็นต้องซื้อให้ทุกคนเพราะทุกคนอาจจะมีอยู่แล้วอาจจะมีของที่หรูกว่านั้นอยู่แล้วด้วยซ้ำคราวนี้สิ่งที่เจอมาก็คือมหาลัยขอนแก่นเขาทำอย่างนี้ว่ะเขาซื้อเซตการสอนออนไลน์อ่ะให้กับแต่ละคณะคือมหาวิทยาลัยซื้อให้คณะคณะละ1เซตไม่รู้เหมือนกันว่างบเท่าไหร่แต่ในเซตนั้นนะอันนี้เขารวมอุปกรณ์หลายอย่างเข้าด้วยกันเลยก็คือมีโต๊ะแล้วก็มี green screen มีแล็ปท็อปมีจอมอนิเตอร์อีกจอหนึ่งมีเว็บแคมมีไฟ softbox
ไม่
ไม่แน่ใจดวงเดียวหรือ2ดวง แล้วก็ไมค์คอนเดนเซอร์1อัน ความเห็นผมว่าจริงๆควรจะเป็นไมค์มีสายยาวๆหรือไม่ก็ไมค์ไร้สายมากกว่าไมค์คอนเดนเซอร์มันวางแล้วบางคนอาจจะใช้ผิดพลาดอะใช้วางไกลปากไปหน่อยเสียงก็จะไม่ชัดเนอะแต่นั่นแหละก็เอาเป็นเซตที่เขาจัดไว้ให้ที่อาจารย์สามารถมาผลัดกันใช้ได้ในคณะซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นการเปิดศักราชใหม่ที่ดีมากในอนาคตก็อาจจะแจกกันเยอะขึ้นกว่านี้ก็ได้นะอันนี้อาจจะเป็นแบบตัวอย่างอะไรเงี้ยคือถ้าเราจะคาดหวังให้อาจารย์ทุกคนสอนออนไลน์ได้คุณภาพดีเนี่ยเราก็ต้องมีสัญญาณอะไรบางอย่างให้เห็นว่าเราสนับสนุนเขาอ่ะอุปกรณ์ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สนับสนุนได้อีกเรื่องหนึ่งที่สนับสนุนได้ก็คือเรื่องของทักษะวิธีการอย่างเช่นวิธีการถ่ายวิดีโอยังไงให้มันชัด
ยืนสอนไม่ได้ พี่มอกรถมา
ครับอัดเสียงยังไงให้มันชัด background ควรจะเป็นยังไง foreground จะเป็นยังไงเขียน storyboard ยังไงอัด up ขึ้น YouTube ยังไงอันเนี้ย basic skill อ่ะไม่ต้องลึกอะไรมาก แล้วไม่ใช่ว่าแบบนานๆมีเวิร์กช็อปทีนะต้องแบบจัดให้แบบสามารถเข้ามาแบบเรียนได้แบบเป็นจริงๆจังๆเหมือนกับว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่จำเป็นต้องเรียนรู้ในยุคนี้เลยอะไรเงี้ยหวังจริงๆให้สถาบันชื่อดังย่านฝั่งตะวันออกของฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยานี่จะมีเกิดขึ้นได้ เร็วๆนี้ ที่หนึ่งที่เราเห็นแล้วชื่นชมคือ โรงเรียนอะไรวะโรงเรียนวัดท่าข้ามใช่ไหมบ้านท่าข้ามที่จังหวัดตรังครับเขาให้คุณคนหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนกับเจ้าหน้าที่โสตทัศนศึกษามั้งเขาไม่ใช่ครูนะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ทำงานวิดีโอเนี่ยเป็นมืออาชีพของโรงเรียนนะ มาเปิดคอร์สอบรมครูและรู้ไหมเราไปโรงเรียนกับเขาได้ด้วยนะเพราะว่าเขาไม่ได้อบรมครูในโรงเรียนตัวเองอย่างเดียวแต่เขาแบบประกาศรับสมัครเป็นรอบๆอะครับรอบละ80 กว่าคนอย่างเงี้ย แล้วเพื่อให้แน่ใจว่าแบบผู้เรียนตั้งใจเรียนจริงๆอ่ะแล้วเก็บตังค่าลงทะเบียนคนละ200 บาทด้วยนะเหมือนน้อยๆพอหอมปากหอมคออะไรเงี้ยจะได้ไม่ทิ้งเงินแล้วเงินทั้งหมดเขาก็บอกว่าเข้าบำรุงการศึกษาของโรงเรียนปรากฏว่าเปิดมาสองรุ่นละเต็มเร็วมากทั้งสองรุ่นเลยคืออันนี้ชื่นชมเขามากเลยทั้งวิทยากรแล้วก็คนจัดแล้วก็คนที่ไปร่วมอบรมเนี่ยชื่นชมจริงๆคือคนที่มาสอนอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็นครูก็ได้อะเนาะแล้วครูที่เขาใฝ่รู้ว่าเขาพร้อมที่จะจ่ายเงินสนับสนุนเพื่อให้ตัวเองได้เรียนได้ฝึกทักษะ
จริงๆไอ้ที่เรียนอะไรพวกนี้มันก็มีจัดหลายที่แหละค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าคนที่สนใจแล้วก็อยากจะได้ทักษะนะเขาก็จะหาทางเรียนรู้ของเขาได้เอง
ถูกต้อง
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าจะเป็นที่ไหนจัดอะค่ะมันไม่จำเป็นจะต้องเรียนที่ที่มหาวิทยาลัยตัวเองจัดเท่านั้น
เอกชนสถาบันเอกชนก็มีเยอะนะที่
มัน มีคอร์สฟรีเยอะมากโดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ยมันเป็นช่วง
ใช่ ทั้งฟรีแล้วไม่ฟรีมีเยอะมาก
ทุกคนต่างโฟกัสไปที่การสอนออนไลน์แต่จริงๆแบบคือเท่าที่ลงเรียนมานะ <laughs> ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือทักษะ skill อะคิดว่ามันเพียงพอแล้ว ทุกที่เขาก็สอนมาได้ดีหมดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าที่เหลือแบบอีก 80%มันคือการเอาไปใช้มากกว่า ซึ่งมันจะมีโอกาสไม่ได้มากมากที่แบบว่าจะคนที่เรียนจะเอาไปใช้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่
เพราะว่ามันเป็น skill ที่แบบถ้าไม่ได้ชอบจริง ๆ หรือว่าไม่ได้แบบใส่ใจมากๆจริง ๆอ่ะมันก็ยากเหมือนกันที่จะใช้อะไรอย่างเงี้ย ในความรู้สึกนกนะคือ ต้องทุ่มเทหน่อยอ่ะแค่เรียนมันไม่พออ่ะมันต้องลองใช้จริงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าไม่ได้ใช้จริงเราจะไม่รู้เลยว่าเราติดขัดตรงไหน
อ๋อมันไม่มีทางที่จะใช้เป็นอ่ะมันก็เหมือนว่ายน้ำปั่นจักรยานเนี้ยทุกคนก็รู้หมดว่าวิธีการคือยังไง ขยับแขนยังไงขยับขายังไงแต่ว่าพอยหลักมันก็คือได้เอาไปลองใช้จริงหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ พอถึงเวลาที่ต้องสอนออนไลน์จริงๆอ่ะส่วนใหญ่มันก็จะไปจบที่เปิด Microsoft Teams มาเปิด Zoom มาแล้วก็เปิดสไลด์ แล้วก็เลคเชอร์เหมือนที่เคยทำในห้องเพราะอันนี้คือ
แล้วก็อ่านสไลด์ การสอน Active Learning
เพราะมันคือวิธีการที่ง่ายที่สุด
คือการเรียนรู้ที่ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง
ไม่อะมันไม่ได้พูดน่าเบื่อขนาดนั้นแต่ว่ามันก็คือเป็น lecture base แต่ว่าย้ายไปอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ เพราะอันนี้คือสิ่งที่ปีที่แล้วทำได้แค่นี้ก็คงโอเค เพราะว่ามันเป็นปีแรกไงคะ
เป็นครั้งแรกเนาะ
ใช่
แล้วค่อยๆ improve ขึ้นเรื่อย
คือ ยังไม่ต้องมีgreen screen ข้างหลังหรอกคือให้มันเสียงถึงเด็กสไลด์สไลด์เห็นชัดภาพโอเคก็ดีแล้วอะไรเงี้ยสำห
ๆหัวไม่บังตัวอักษรที่สำคัญ
รับปีที่แล้ว
เออจริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวกวิดีโอที่อยู่ในซูมอยู่ในทีมอะ ถ้าเกิดเราเผยแพร่ให้เด็กใช่ป่ะ เราน่าจะทำ extra credit เนาะสำหรับเด็กคนไหนในคลาสอะไปตัดต่อให้มันสั้นลงให้อ่ะให้รุ่นน้องอ่ะหรือให้เพื่อนๆอ่ะ
จริงๆ ถ้าเอามาตัดไฮไลท์หรือตัดเป็น
หลอกใช้เด็กฟรีเลย
part part สั้นๆ แล้วก็โพสต์แยกออกมามันก็ได้คอร์สดีๆหนึ่งคอร์สแล้ว
ใช่ ถูกต้อง ดังนั้นนะ ขอแค่อาจารย์นะใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอขั้นพื้นฐานสุดๆเนี่ยเป็นนะตัดเป็นท่อนๆแล้วเอามาต่อแค่นั้นแหละตัดต่อจริงๆอ่ะแค่นี้ก็โคตรมีประโยชน์มหาศาลแล้วนะครับแล้วโปรแกรมตัดต่อวิดีโอสมัยก่อนเป็นไงโอ้โหแพงปีละ8,000 9,000สมัยนี้เป็นไงครับถ้าไปใช้ไอ้ตัว8,000 9,000อยู่ก็แพงอยู่นะแต่มันมีตัวอื่นที่ฟรีเยอะแยะเลยอ่ะ
ฟรีเยอะแยะเลยแล้วก็มีคนสอนการใช้ YouTube ใน YouTube เยอะแยะไปหมด มันมีสื่อที่จะหาความรู้ได้เยอะแยะไปหมดแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับคนมันขึ้นอยู่กับ mindset ของคนมากกว่านกว่าคือถึงแม้มหาวิทยาลัยจะสนับสนุนอุปกรณ์อะไรให้มีโสตมีฝ่ายไอทีมีโอ้ยมีหมดอะที่มหาลัยอะมีหมดอะมีคอร์สอบรมกันทำนู่นทำนี่มีทุกอย่างแต่ว่าคนเอามาใช้คนที่จะเอามา
ครับ
implement น่ะคืออาจารย์ไง
ครับ
แล้วเอาจริงๆแล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งอะไม่มีใครมาช่วยเราทำหรอกมันเราก็คือเราต้องทำของเราเองอะถ้าเราไปรอให้ฝ่ายไอทีฝ่ายโสต
คือคุณไม่ใช่อาจารย์อุคุณไม่ใช่อาจารย์เซเลบขนาดที่ว่า
เออ มาตัดต่อให้อย่างเงี้ย
คนอื่นเขาจะมาตัดต่อทุกคลิปให้คุณ
ใช่ แล้วเราก็จะรู้สึกไปเองว่าเราทำเองอะเร็วกว่า
ตรงใจกว่าด้วย
ใช่ มันถึงแม้มันจะไม่ได้หรูหราแต่ว่ามันไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมาก แล้วเราก็จัดการเวลาของเราเองได้ ไม่ต้องไปทำเรื่องนัดจองห้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มีหมดนั่นแหละ มีจองห้อง มีเจ้าหน้าที่ถ่ายให้ มีกล้อง มีทุกอย่าง แต่ถามว่าทุกคนใช้ไหม ไม่ เพราะว่ามันยุ่งยาก เราก็สอนกันที่ห้องตัวเองเนี่ยแหละ
จะว่าไปที่อาจารย์นกพูดมาก็ถูกนะครับว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวครูตัวอาจารย์เองนั่นแหละ อันนี้คือคิดในแง่ของว่าเราเป็นครูเราเป็นอาจารย์เนี่ยคิดอย่างเงี้ยก็ make sense แต่สมมุติเราคิดในแง่ที่เราเป็นมหาวิทยาลัย <laughs> เราเป็นส่วนของมหาวิทยาลัยที่จะสนับสนุนครูหรือ encourage ให้ครูอาจารย์เนี่ยทำสิ่งนี้ได้ง่ายขึ้นมีกำลังใจมีความรู้มีอุปกรณ์ที่จะทำให้มากขึ้นเราจะทำอะไรได้บ้างไง
ก็อย่างถ้าที่มหาลัยมีเขาก็จะมี
ถึงจะ effective ที่สุด
คลิปเป็นคลังของคลิปสำหรับการสอนออนไลน์เลย ทุกอย่างการหาไมค์การหาไฟ
นี่ที่แม่โจ้ก็มี
การ ใช่ก็มีการใช้โปรแกรมทุกยี่ห้อเลย
แม่มีอาจารย์แว่นส้มมาสอน
LMS <laughs> มีอาจารย์ทาง
อาจารย์กุลธิดา
ไอทีมาสอนไม่ใช่ค่ะ
เอ้ย กุลธิดาปลอม
อาจารย์ชื่ออะไรนะจำชื่ออาจารย์ไม่ได้แต่ว่าอาจารย์เขาก็จะสอนถ่ายทอดโอเทคโนโลยีหลายอย่างมากที่จริงๆมีใน
ครับ
YouTube เลย ใครสนใจก็เข้าไปดูได้ หรืออย่างที่นกชอบติดตามก็คือมีอาจารย์ท่านหนึ่งที่อยู่มกรุงเทพค่ะทำคลิปเกี่ยวกับการสอนการใช้ Microsoft Teams นี่คือเป็นซีรีส์เลย
อ๋อเหรอเนี่ยม.กรุงเทพด้วยเหรอเนี่ยดีจังเลยเอกชนเนาะ
ใช่ค่ะ อา จารย์เป็น Apple Teacher ด้วย
บริการประชาชน
ไมค์แสงอะไรเงี้ยอาจารย์สอนทุกอย่างเลยดีมาก
จุฬาก็มีคลิปพวกนี้เยอะนะสอนไปทุกอย่างเลยกระทั่ง Excel ก็สอนละเอียด
ค่ะ ความรู้มันอยู่ออนไลน์หมดถ้าเราหานะคะ
มช.ก็มีทีลิกนะครับอาจารย์โรเจอร์
แต่ไม่แน่ใจว่าคนนอกเข้าดูได้หรือเปล่า
ทีลิกโฟกัสที่คนในครับ
น่าจะเข้า
เขาถึงมี Associate ขึ้นมาเพื่อที่จะเผยแผ่ความรู้สู่คนภายนอกจัด webinar เดือนละครั้งจะทำ MOOC แต่มันยังไม่ออกนะตอนนี้ กำลังเบ่ง แล้วก็จัดทำไลฟ์ทุกสัปดาห์เลยอันนี้คือเปิดกว้างให้คนทุกคนเข้ามาได้แล้วช่วงแรกๆก็ไม่มีประกาศนียบัตรนะช่วงหลังมีประกาศนียบัตรด้วยลงชื่อโดยอธิการนะครับ
ใช่ค่ะ ได้มาแล้ว
คือเราคิดดูดิทุกเดือนทุกเดือนน่ะมช.จะมีคนมาได้รับประโยชน์ด้านการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยแบบหลักพันคนน่ะมา webinar บางอันก็เกินพันนะบางอันก็ไม่ถึงพันยอดตอนดูสดอะแต่มันมีดูย้อนหลังอีกอะอีกเยอะเลยคือเดือนนึงไม่ต่ำกว่าพันเอางี้ดีกว่าทุกเดือนน่ะแล้วมันไม่ใช่แค่คนเชียงใหม่นะ
ทั่วประเทศเลยค่ะ
จนถึงยะลาปัตตานีก็มีนะ
ใช่เพราะว่าอย่างมหาวิทยาลัยใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมี resource แล้วก็มีระบบที่อำนวยความสะดวกให้อาจารย์เต็มที่อยู่แล้วค่ะแต่ว่า มหาลัยส่วนใหญ่อะไม่มีตรงนี้อะค่ะ
เออ
อาจารย์หลาย ๆ ท่านก็คือศึกษาด้วยตนเองบ้างทำตาม YouTube บ้างตามอะไรบ้าง มันก็คงจะดีถ้ามีเวิร์กช็อปหรือ webinar ที่
คือมันเป็นสิ่งดีมากที่มหาลัยใหญ่
ใช่
ๆ
จากมหาวิทยาลัยใหญ่
ใจกว้างเปิดให้
ๆใช่
คนอื่นน่ะมหาลัยอื่นจะใหญ่จะไม่ใหญ่อะไรก็มาเรียนกันได้นะโรงเรียนสงฆ์ยังมีเลยอะไรมหาลัยสงฆ์ยังมากดไลค์เพจเราเลย
เพราะเอาจริง ๆ แล้วอ่ะถ้าพูดถึงก็คือ พอเราเป็นอาจารย์เนี่ยค่ะมันก็ต้องยอมรับเนาะว่าแต่ละคนก็ <laughs> มีศักดิ์ศรีมีความมีตำแหน่งมีอะไรกันที่มันยากที่เราจะไปถามกันว่าเธอซื้อมายี่ห้อไหนหรออะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้แบบว่าสนิทกันมากๆเราส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยแบ่งปันอะไรอย่างนี้กันหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามันจะ
อีโก้มันค้ำคอเยอะเหลือเกิน
อะไรประมาณนั้นอย่างเงี้ยค่ะ เลยไม่ค่อยมีใครมาถามกันหรอกว่าเธอใช้ iPad ทำอะไรได้บ้างเธออัดหน้าจอยังไงหรออะไรอย่างเงี้ย จะมีสักกี่คนที่มาคุยกันเรื่องนี้
คงกลัวจะโดนถามกลับว่าเธอไม่รู้หรอกเหรอเธอมาใช้มาตั้งนานแล้ว
อะไรประมาณนั้น
ทั้งที่จริงใครมันจะไปถามกลับอย่างนั้นวะ
เออก็ไม่มีใครถามคือจริงๆทุกคนน่ะมีแต่อยากจะช่วยกัน
มีแต่คนอยากช่วยเหลือ
แต่ว่าเขาไม่ค่อยถามกัน เอาจริง ๆ มันเป็นอย่างนั้น <laughs> มันก็เลยจำเป็นต้องมีอะไรสักอย่างที่มันเป็นส่วนกลางหรืออะไรที่ใครสนใจก็เข้าถึงได้
คืออันนี้ขออนุญาตฝัน I have a dream มาร์ตินลูเทอร์คิงเลยนะสักวันหนึ่งถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นนะมันจะเป็นสิ่งที่เลิศเลอมากเลย ไอ้เด็กจบม.6 นี่อายุเท่าไหร่นะครับ
18
สมมุติสักวันหนึ่งเด็กอายุ 24 โพสต์วิดีโอลง Facebook หรือ
โอ้ย อะไรเข้าวะ
YouTube vlog ตัวเองกำลังเดินอยู่ที่ Google Mountain View เดินอยู่ที่ Headquarter ของ Facebook เดินอยู่ที่ Apple แล้วก็บอกว่าผมทำงานที่นี่มาได้สัปดาห์หนึ่งแล้วครับสมัครงานเองเลยผมจบม.6
อุ้ย
จากโรงเรียนประจำตำบลแห่งหนึ่งในจังหวัดแห่งหนึ่งในประเทศไทยผมไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยครับแต่ผมไปเรียนหลักสูตรระยะสั้นจากคอร์สที่อาจารย์มหาวิทยาลัยนี้นั่นโน้นสอนไว้แล้วโพสต์ออนไลน์ให้ผมลงทะเบียนได้ฟรี
รถเยอะ
มหาลัยในเมืองไทยนี่แหละครับสอนผมเรียนไปแล้วก็รู้สึกฮึกเหิมก็เลยไปเรียนต่อที่ Coursera ก็นั่งเรียนอยู่ที่บ้านเหมือนกันครับจนกระทั่งได้ certificate นั่งเรียนอยู่ 2-3 ปีอยู่ที่บ้าน <laughs> ไม่ยอมไปมหาลัยไม่ได้ไปทำงานแม่ก็กลุ้มใจอยู่หน่อยๆว่าลูกเราเรียนจริงเปล่าวะ แต่ในที่สุดจบคอร์สของมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านฝั่งธนไปเรียนต่อ Coursera เพราะว่าเขาฝึกให้ผมหาความรู้บน Coursera ได้ด้วยแล้วก็สมัคร Google แล้วกันแล้วเขาก็รับ แล้วตอนนี้ก็มาทำงานได้สัปดาห์นะครับสนุกมากๆเลย ค่าเทอมไม่เคยจ่ายให้บางมดสักบาทนึงนะแต่เดี๋ยวได้เงินเดือนเดือนแรกมาแล้วจะบริจาคให้$100แล้วกันถ้าสิ่งนั้นเป็นจริงได้เมื่อไหร่นะนั่นคือความสำเร็จในชีวิต
ต้องแวะ
คือคิดดูดิไอเด็กคนนั้นน่ะต่อให้มันไม่จ่ายค่าเทอมต่อให้มันไม่บริจาคเงินเลยนะถ้ามันประสบความสำเร็จในชีวิตนะมันจะต้องจำมหาลัยเราจะไปจนวันตายมันจะต้องไปบอกรุ่นน้องบอกลูกบอกหลาน ให้มาเรียนทางนี้ คือถ้ามหาลัยอ่ะทำคนประสบความสำเร็จได้อ่ะจำนวนมากอ่ะมหาลัยไม่มีวันเจ๊งเว้ย ไม่มีวัน
ก็จริงนะใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นนักแค่นักศึกษา
ถูกต้องและไอ้คนที่มันมาเรียนกับเราเนี่ยถ้าในอนาคตไอ้สิ่งที่เราสอนมันล้าสมัยเป็นไงครับมันก็ไปเรียนใหม่เพราะมันเรียนออนไลน์เป็นมันไม่มีวันล้าสมัยเลยศิษย์เก่าเราไม่มีวันตายเอางี้ดีกว่า